ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับเนาะ วันนี้ก็มาถึงคิวของกรงนกเขาใหญ่ ใบยักษ์ <coughs> ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้หมดในวันนี้เนาะ ก็ ครั้งหน้าก็จะน่าจะทำทีละใบเพราะว่าทำไว้เหนื่อย ต้องใช้มืออย่างเดียวเนาะมัน มันจะเตรียมไว้ที่แกบอกให้เพิ่มไอ้นั่นน่ะ แป้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ นะครับ ผมทำให้แล้วเรียบร้อยเนาะ รูปทรงสวยงาม สองอัน สองกรงนะครับตัวนี้ลายเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่คนละข้าง นะครับ มันจะอยู่คนละข้างเนาะ แล้ว ตัวนี้ นะครับทำ ดีไซน์ใหม่ให้สวยงามตัวนี้นะครับตัวนี้จะสวย เป็นไม้ประดู่เหมือนกัน ก่อน ก็จะทำให้มัน จะหนา แต่ ด้านนี้มันจะแบนนะครับผมจะทำให้มันดูแล้วไม่รกหูรกตานะครับ โอเค คอนที่สั่งไว้ที่พูดกันไว้เนาะ ก็จะมี อันนี้คอนยาวเนาะ ไอ้แกนแกนข้างล่างผมว่ามันยังเล็กอยู่ผมก็เพิ่มความใหญ่ให้ตัวนี้ จะเพิ่มความใหญ่ให้เนาะ อาจจะเป็นที่กล้องเนาะ ครับเพิ่มความใหญ่ให้แล้วคอนตัวนี้ คอนล่างแล้วก็จะมี ไอ้สองตัวที่ เป็นคู่ขนานไปอย่างนี้เนาะ ครับข้างล่างอย่างนี้เนาะโอเค แล้วมีคอนข้างบนอีก เอ่อผมก็ลืมไป ละครข้างบนน่ะ ตัวนี้ไม่น่าจะครบก็น่าจะไปทำอีก <laughs> มึงต่อตัวนี้ แล้วตัวนี้ขึ้นไปเนาะ ใช่ไหม คอมเมนต์บอกนะถ้าจะเอาแค่นี้ก็ก็ได้หรือว่าจะต่อขึ้นไปอีกสองชั้น หรือไง จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าแบบนี้ผมจะใส่ตรงกลางให้อย่างนี้ แล้วมันจะมีคู่ขนานอีกถ้าต่อต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งมันผมว่ามันดูเกะกะ ถ้ายังไงถ้าได้ดูคลิปผมก็ คอมเมนต์มานะครับ ผมจะได้แก้ไขให้ และจุดสำคัญ จุดสำคัญที่ อันนี้คิวคิวของ ทรงกองใบยักษ์ใบใหญ่นั่นแหละนะครับเนาะ ผมใช้วิธีแช่น้ำยาให้แล้วนะครับเนาะ ที่ว่ามันขึ้นมันขึ้นราจุดตรงที่มัน ตรงที่นั่นแหละผมก็สั่งน้ำยามาแช่ให้แล้ว ผมก็ลืมไปว่าภาคใต้มันจะมีฝนชุบเนาะ มันอากาศมันชื้น ก็ต้องโทษขอโทษนะครับที่ไม่ได้คิด แต่ผมเอ่อ สั่งมาแล้ว แล้วก็แช่ไว้วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ น่าวันที่สามนะครับวันที่สี่พรุ่งนี้ก็วันที่สี่ถ้าครบเจ็ดวันก็จะเอาขึ้นมาทำเลยประกอบ นะครับเนาะ จะเอาขึ้นมาประกอบให้ตรงนี้นะครับ แช่ไว้เรียบร้อย ห้าใบนะครับรวม ของโครงกองใบยักษ์ด้วย ก็เป็นน้ำยาอย่างดีที่สั่งมานะครับ เขาบอกว่า มันเป็นน้ำยาอย่างดี เขาบอก เขาบอกมาอย่างนี้เนาะเป็นน้ำยาอย่างดีโอเคถ้าเป็นน้ำยาอย่างดีผมก็ <coughs> ก็ลองดูเนาะถ้าไม่ดีเราก็ ปรับเปลี่ยน ไปใช้อย่างอื่น นะครับแต่เขารับประกันแล้วว่ามันดีจริงๆตัวนี้เนาะ ก็เตรียมแป้นไปแล้วนะ ก็แป้นผมก็ตัดก็เจาะแต่ บังคับตัวเองเกินไปวันนี้มันก็เหนื่อย นะครับมันก็ล้า ก็ เรามาคิดดูอีกทีหนึ่งแล้วก็รอตอก เราก็ค่อยมาประกอบทีละใบเหมือนเดิมดีกว่า นะครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้มันเหนื่อยเพราะเราทำคนเดียว แป้นอาจจะ ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ อาจจะพอๆกันนั่นแหละ ผมว่าเนาะหกนิ้วมันน่าจะใกล้เคียงกัน ตัวนี้ก็ทำเป็นลายให้ ที่ใส่ลายขาวไปด้วยนี่เพราะว่ามัน ดูแล้วมัน มันก็สวยนะครับ จะทำไว้สองอันแล้วตัวนี้ รอรอซี่อยู่นะครับผมต้องแช่แช่เอาแบบ เอ่อเอาชัวร์ๆนะครับเนาะใจเย็น ผมก็รีบรีบรีบให้อยู่ ตัวนี้ผมก็เจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้วตัวนี้ เจาะไว้ให้เรียบร้อยรอแค่ตอกซี่อย่างเดียว เราแค่ซี่มันอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เจาะแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะเอาไปขัดไว้ จะไปขัดรอนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ เอาเวลาที่เราไปเตรียมตัวนั้นน่ะเพราะว่ามันมันมัน ก็ใช้เวลาไม่นานถ้าทำแค่กรงเดียวถ้าเราทำทีละใบทีละใบไป เอาเวลาไปเหลาซี่ไว้ดีกว่าเพราะเดือนนี้สั่งมาเยอะไง สิบสามใบนะครับ สิบสามใบ <laughs> รับเพลิน รับเกินไปนะเกินพิกัดตัวเองก็ต้องเร่งหน่อยอาจจะช้าหน่อยนะครับเนาะ ก็ที่เจ้าที่สั่งกับผมนั้นก็ก็ต้องรอผมผมก็บอก ไปแล้วว่าถ้าเอากับผมมันจะนาน แต่แต่มันก็ชัวร์ชัวร์ทุกทุกใบนะ ก็ทำให้คุณภาพเท่ากันหมดเนาะไม่แตกต่างกัน ก็ใส่ไม้ประดู่ให้หมดนะครับจะไม่มีไม้อะไร เสริมเข้าไปเด็ดขาดนะครับจะมีเฉพาะไม้ประดู่ที่ต้นที่ผมตัดมา แล้วเอามาใส่ ในกรงนกนะครับจะเป็นไม้ประดู่อย่างเดียว นะครับจะไม่มีไม้อย่างอื่นเนาะ โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับถ้า พูดถึงเรื่องคอน ถ้า ได้ดูนะครับน้องก็ ฝาก คอมเมนต์มาก็ได้นะครับเนาะ ใต้คลิปว่าจะเอาสองชั้นว่าจะเอาสัก มันจะมีอันที่ผมทำไปให้มันจะขึ้นไป นับชั้นข้างล่างก็เป็นที่สามแล้วก็หนึ่งสองสามขึ้นไป แต่ถ้าจะเอาเหมือนเดิม ผมก็จะใส่ให้ เหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าเราทำสองชั้น แล้วก็มันจะมีคอนขนานด้วย ผมว่าใส่สองน่าจะดี เนาะแล้วก็มันจะลดน้ำหนักกรงนกเราด้วย แล้วก็หัวกรงนก ที่สั่งมา วันนี้ผมว่าจะเอามาให้ดูแต่ว่า ช่างเขาส่งผิด มันน่าจะถึงแล้วล่ะไม่ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้หรอก เพราะว่าส่งผิด ผมสั่งมา ห้าชิ้นเนาะน้องท็อปเขาสั่งมาให้ห้าชิ้น แต่เปิดดูมันมีสอง ก็โทรไปถามช่างที่ทำเขาบอก ส่งผิดนะครับ ผมก็ส่งไปทางโน้นเนาะสุราษฎร์ สุราษฎร์ก็ส่งมาทางนี้นะครับ ส่งกลับไปกลับมาเนาะก็ต้องรอว่าจะถึงวันไหน ถ้าถึงผมก็จะมาลงคลิปว่าถูกใจไหมนะครับ เจ้านี้ทำหัวกลึงสวยมากรับรองประกันนะครับเพราะแกทำสวยมากเจ้านี้ คือ ความความละเอียดความเนียนแล้วก็รูปทรง แล้วก็การลงสีคือสวย เจ้านี้เนาะ ก็โอเควันนี้ก็มา ลงคลิป ให้เข้าใจเนาะว่ากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ ฝาก กดติดตามนะครับฝากดูคลิป ให้ด้วยนะครับเนาะ มัน จะได้เป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ